ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเซลล์สุชาตินะครับวันนี้ได้มาส่งรถนะครับผมพร้อมกับรีวิวรถแทรกเตอร์ตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถแทรกเตอร์ของ LOVOL EURO นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Euro Trac นะครับมาดูกันครับตัวนี้จะเป็นรุ่น LOVOL รุ่น Euro นะครับผม TE นะครับรหัสของมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด50แรงม้านะครับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องดีเซล4สูบ4จังหวะระบบ Direct นะครับผม ก็มาดูรายละเอียดกันอีกครับตัวนี้จะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ50แรงม้านะครับอยู่ที่ 2,400 รอบต่อนาทีนะครับ CC ก็จะอยู่ 2,840 CC เลยครับตัวนี้ ก็มาไถด้วยผานของ NASA นะครับ
นามันไปโพด
ตัวนี้เกียร์จะอยู่ที่ 8เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยเลยนะครับผม
เห็นบ่ล้อมันตัวกล้อง ไปบ่ล่ะเนี่ย
ก็แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 175 นิวตันเมตรนะครับผม
เนี่ย
ขนาดยางตัวนี้นะครับยางหน้าก็จะให้มา8ขีดขอบ18นะครับผม ยางหลังก็จะอยู่ 13.6 ขอบ 26 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่12 โวลต์นะครับ12 โวลต์ ก็วันนี้ได้เอามาส่งนะครับพร้อมกับ สาธิตการใช้งานนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูการใช้งานของโรตารี่ด้วยครับแล้วก็การดันดินด้วยนะครับผมว่าตัว50แรงนี้จะไหวไหมนะครับผม ก็ตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็นแบบพวงมาลัย power hydrostatic เลยนะครับพวงมาลัยเลี้ยวเบานะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับกับเซลล์สุชาตินะครับผม 0817701454 นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับใน50แรงม้าให้เครื่องยนต์มา4สูบถือว่าแรงมากครับ เสียงเครื่องชัดเจนนะครับ กระหึ่มครับผมตัวนี้ ก็น้ำหนักรถตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 1,785 กิโลนะครับผมประมาณตัน 7นะครับ ครับต่อไปเราไปดูการตีดินกันนะครับโดยใช้อุปกรณ์โรตารี่ แล้วนะครับโรตารี่ ตัวนี้จะเป็นโรตารี่ขนาด1เมตร60นะครับผมเมตร60เซนนะครับ ในรถใช้กับตัว50แรงม้านะครับ ระหว่างล้อถึงล้อนะครับผมความกว้างของมันก็จะกบพอดีนะครับผม ตัวนี้ PTO นะครับก็สามารถปรับได้2ระดับเลยนะครับ ปรับได้540กับ 1,000 รอบต่อนาทีนะครับผม ตัวนี้คลัตช์เป็นแบบคลัตช์แยกอิสระนะครับคลัตช์แยกระหว่างเครื่องยนต์กับ PTO สามารถแยกกันได้ครับผม คือเราเหยียบไป1ชั้นเนี่ยPTO เราจะหยุดหมุนนะครับแต่ถ้าเราต้องการอ้อมขอโทษครับผมคือถ้าเราเหยียบไป1ชั้นชั้นแรกเนี่ยรถจะหยุดนะครับแต่ PTO ยังจะไม่หยุดนะครับผมแต่ถ้าต้องการให้ PTO หยุดด้วยเราต้องเหยียบให้จำนะครับก็คือเป็นชั้นที่2นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับกับเซลล์สุชาตินะครับผม081นะครับ770 1454นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็บริการในทุกด้านนะครับทุกเรื่องนะครับผม ก็ลูกค้าที่มีรถ ของ LOVOL EURO เราใช้อยู่แล้วนะครับ ต้องการสั่งซื้ออะไรหรือหาอะไรหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการ คำแนะนำในการซ่อมบำรุงรักษาสามารถติดต่อหาผมได้นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับ ก็จากนี้ให้ชมกันยาวๆเลยนะครับผม ยังไงฝาก ทุกคนนะครับช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับผม แรงมากครับ ทั้งกองครับผม ใบมีดตัวนี้สามารถสไลด์ซ้ายขวาได้นะครับ